ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
มาเศร้าไว้แท้ขอกหัวกันสิย่างออกมาเบิ่งมานี่
เอาข้อหักแล้วแม่ข้อหักแล้ว
ข้อหักคือค่อยหักก็เลย
เอาอันนั้นกับว่ารู้เด้อบ่ได้แนมเบิ่งเนาะ
เอาอีปอบก็คือออกมา
เอาเพิ่นมาเอาไปโลดเพิ่นมา
ออกไปรถแต่ลงออกมาแม่นมึงอีปอบเบิ่ง
หักนี่กูเข้ามาไม่ก็ได้
อีหาว่าท่านหอดเที่ยวเรียนโผล่ออกมาละบัด ปอบสุดมึงเอ้ย เป็นจังไดเนาะผู้นอนหลับฝันได้เรียกว่าเนาะบาดนี้เนาะ ออกมายังไม่เห็นแต่คนนอนหลับอร่อยเว้ย โอ้ ไม่หยังละบาดนี้
แต่สิเป็นหยังใครเป็นกูตัวนะ
ฮะ
อืม
ปาดโต เจ้า
เออ
มึงคักคักจีนี่
กูนี่ละล่ะ
ปอบมึงเอ้ย ได้ลูกได้เมียพอเฮงเราก็ยังมาเป็นกระเทยอยู่บ้านเนี่ย
เมื่อป่าคนมีหู
ให้กูถามแม่กูยังของใจว่าท่านเศร้าอยู่
เป็นหยัง
เป็นกระเทยเก้าปีสิบปีป่านนี้ขามันก็ยังว่าท่านละเศร้าลอยอยู่ติเลยนี่
มันก็ลอยคือเก่าแหละ
เอา กระเทยเมียมึงจะได้มาเขียนพระหลายองค์จ้ะบ้าน
ไอ้ตัวยุ่งเงี้ยแห้งไหล
ฮะ
ก็แล้วมากกว่านี้
ปาดอันนี้ไม่หยังเลยนี่
อันนี้พอแก
พอแกอันนี้ดิ
พระสมเด็จ
ที่
อยู่เงี้ยองค์หนึ่งกูประกาศใจมารุ่นมันก็มี
รุ่นไหนล่ะ
รุ่นเงินไหลหนีหีไหลมา
โอ้ยแต่ย้อนมึงบ่ใส่แล้วเนาะอาทางบังมึงเลย
ไอ้กูขี้เดียด
ให้กูถามเนี่ย
อย่าง
แต่เตี้ยมึงเป็นกระเทยมากมึงแต่งตัวปานนี้เมียมึงบ่ฮู้จักสักที
เนี่ยบ่ฮู้ดอก
เอาเนี่ยมึงสิแต่งตัวจังซี่ออกมาหากูนี่มึงตัวลูกตัวเมียมึงว่าจังไหนบ้านี่
ว่ากูไปตัดยูค่าไปเลย
ตัวเมียมาไปหาตัดอยู่ค่ารับจ้าง
เออเอาไปอยู่เขากลับไปวัด
เอา
ก็เห็นโกสุดมาใส่เลยแหละ
ยังกว่า
เอาหามันบ่อยู่เฮียนไปวัด
เนี่ยเมียมึงน่ะบ่อยู่เฮียน
เออ
เอามึงเอาสุดผู้ใดขันมาใส่เนี่ย
แต่ชุดเมียน่ะล่ะ
สุดเมีย
เออ
เอาเราบ่มาพ่อสักที
ก็พ่อดอกเขาไปจังหัน
ไปจังหัน
เขามาไงดอก
เอาคือว่าบ่มาไง
ข้าบอกพื้นคนอยู่
เอาไปจังหันจะได้จังสิไปว่าพื้นคนฮะ
พาพระสันเข่าโดน
เอามาช่างมาเถอะ
ไปรับเขตว่า
ที่เอาจังสี่เอาจังสี่
ใส่มากกูหาเงินอะไรครับเป็น
เมื่อนี้กูเอิญมึงออกมากูว่าสิส่วนมึงหาเงินหาค่ำใส่ดิ
หาใส่ก่อนหาไงประมาณ
โอ้ยหาไงคือหยังนี่เดี๋ยวนี้กูเป็นตัวพี่น้องบ้านเป้าไปเบิดแล้ว
ประมาณจังไง
กูตัวพนามีกกม่วงบอกเลขคนแม่นแม่น
นี่
เออผู้ใดมาขอเลขกูสิพามึงตัวออกค่าค่ายแพงๆรถไปหยังเลย
เอาอย่างแค่หมดเด้อ
เออเดี๋ยวแต่ก่อนอื่นเอาสิกูจะให้มึงเป็นกกไม่ซักสิทธิ์บอกเลขคน
เอาหุ้นหุ้นกันหุ้นกัน
หุ้นหุ้นจะไหน
เอาหุ้นกูออกน้ำไปได้เท่าไรเขาปันกันนะ
เออเอาสิก็ได้มาเอามาหุ้นก่อนก็ได้ เออเอาสิเดี๋ยวไอ้มึงเป็นกกไม้ซะก่อนนี่แต่งตัวกูเตรียมอุปกรณ์มาพอแห้งเลยนี่เอาเออเป็นกกไม้ถือกกไม้ไว้หามีคนมาขอเลขเขาก็ว่าเอาค่าค่ายแพงๆตัวเนาะ
เขาจะเชียร์ป่ะล่ะ
เออเสียกูโลดพี่น้องบ้านเป้ามันซื้อเลขขึ้นที่ตายนี่มึงเสียกูเนี่ย เจ้าหน่อยข้าเจ้ากะมายืนดีๆต้นไม้ยืนซื่อๆอย่าปากอย่าติงอย่าเว้าเออเดี๋ยวกูจะเป็นแม่กระจันพาข้าเจ้าเอง เออเจ้าหน่อยลูกค้าก็มาถึงตัวบ้านดนนี่ <coughs> ได้ละ
สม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 น้ำหน้า อยากให้อายเขาเส เสิร์ฟจนว่าออกหอนจนว่านอนบ่ได้ทำเขาไงเก็บอีกปี โอ้ย ถ้าเล่นไพ่ก็ไม่ได้หลวงก็ไม่ได้จอยแต่จะบ่หัวบ่ล้ำจังล้ำย่ำไหน สร้างแม่มเราเสียสองพันแล้วบ่เนี่ย เดี๋ยวยิ่งข้าวมาบั่นเป้าเมียนก็ไม่บอกเลขแน่ๆเฮ็ดบ่ได้ได้นี่ เสียไพ่เพื่อเบิ่งเงินหมาล้ำเนี่ย
ห่วย
เอา
ผู้ใดนอกบ้าน
ไม่ใช่จอย
เอิ้นหาไผ
เห็นไม่ใช่จอยบ้าง
เอิ้นหาผู้ใด
หาไม่ใช่จอย
ผู้ใดไม่ใหญ่จอย
ผู้กินไพ่ข่อยวังเลี้ยงกันล่ะ
ไม่ใหญ่จอยให้ไงมาเล่นไพ่เนาะฮะนี่
ปัดนางเดี๋ยวจะว่าดาดด้านแล้วเสียสองพันกว่าอัน
อัน มาพี่มาพี่เจ้
อันลุง
ลุงเมย์มันที่กูเหยียบปากเลยนี่
อันได้ยินข่าวว่าอันกุ๊กไม่บอกเลขเสนดอก
ฮะ
ได้ยินข่าวว่าก็ไม่บอกเลขว่าสิมาขอเลข
โอ้ยเจ้ามาถือมองแล้ว
ดี
เออมองนี่ละมองกกไม่บอกเลขคนนี่
อยู่เมื่อไหร่จะมาสี่ไปหลังเมมเด้อ
โอ้ย ข่อยบ้าน เฮ้ยบ่ได้อยู่หลังเมมก็แล้วกันละหลังเมมกูไปเบิ่งแล้ว
เออมึงจะตัวก็นึกยังโง่อยู่
พี่น้องบ้านเป้าหลายคนมาขอเลขกกม่วงต้นนี่บอกเลขแม่นแม่นถือกูละสามตัวสี่ตัวกูน่ะ
ป้าดอีหลี
อีหลีนี่แต่ว่าคาคู่คาไข่เพิ่นเพิ่นเอาแพงแพงได้เลย
โอ้ยระดับเจจินนี่เจจินเนี่ยสิยานอย่างครับบนตะแหวนกูโลดเพียง
อาเผ็ดจะได้
อือ
มาคักมาแน่เถอะ
อือมันเป็นเพชรโลด
คาไข่เพิ่นผู้มาขอวังนึงนั่นเพิ่นเอาวังสามร้อยนี่เด้
โอ้ยหาพันกับบายาระดับเจจินนะนะเจจินเจจิน
นี่
อือ
โอ้ยขันว่าจังสันเจ้าเอาคาไข่ไปขูดเอาเลขรถเพียงเนี่ย
ไปอะไรมาข่อยบ้าง แต่สร้างแล้วกินผู้เดียว
เพิ่นมาขอเพิ่นมาขอวังนึงเพิ่นได้เจ็ดแปดไปว่าซั่น
ห่วย
เอองวดสิมานี่ล่ะ
ท่านบนอวัตถุหนึ่งกุท่านบนอ
นี่ตัวละสามร้อยเอามาเลยคาไข่สามร้อยนี่ล่ะ
บ่ยากระดับเจจินนี่บ่ยากแล้วเปิดเป่าก่อน
เออ ระดับเก๋มาขอเลขเก๋ป่ะ
ยังบนอเปิดสองพันแรง
เอ้ ไอ้หาพันกะคัก หากินง่ายพี่น้องบ้านเป้ามักซื้อเลขนี่ยัง
อัน ลอนลอนลอน
ไม่ยังเก้
อาจารย์ซี่สันดอน
ไม่ยัง
เงินสดเบิดบางแรงหันยืมก้อนจังหาร้อยเนี่ย
เอียงกว่า
ยืมก้อนอาจจะใช้ไพ่ขึ้นเก่าหันตัว
เดี๋ยวจะมายืมเงินคอย
เอ๊ะระดับเกตขึ้นกันแล้วค่ะ
อ้าวสิมายืมเงินแม่กระจำใส่ค่ายได้ไหมฮะเนี่ย
เอายืมอยู่นี่ก็ยืมใช้ค่ายอยู่นี่อายุนี่คือเก่าตะเงินเนี่ย
ยืมได้บาทก่อน
เอามาห้าร้อย
ห้าร้อย
เออขาดอยู่ห้าร้อยตอนเนี่ยมันก็พอ
นี่แต่ว่าคอยให้เจ้ายืมยืมแล้วเจ้าสิให้คอยเท่าไหร่บ้าง
ให้ดอกไปเลยพันห้า
ให้พันห้าคนน่ะเออ เจ๊เจ๊เว้ยไปเบิ่งพุ่นแต่ข้าวเนี่ยอีหาทางชีพ นี่เพิ่นลืมเอาเงินมาเพิ่นยืมห้าร้อยเพิ่นสิให้ดอกพันหนึ่งว่าถัดมา
มาเติมบ่แม่
แต่ว่า
เงินอร่อยก็ได้ก็เติม
เงินมึงฝากกูไว้
มาได้เลยครับ
ครบครบห้าร้อยพอดีเนาะ เอาเงินไปอันเจ้
ตายเออ
มาเอาเงินค่ะ
ไปไงแม่ไม่
มาเอาเงินมาอันยืมคอยห้าร้อยติดต่อแทนคอยพันหนึ่งวันนี้
เออ
เงินอยู่ใส่ของเงิน
เงินนี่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 ในโทรศัพท์เนี่ย
อ่อนซ่อนแบบเพียรเนาะตั้งที่ดีเอาเอาเงินห้าร้อยไปม้วนไว้ให้แล้ว
นะนับปัน
เออขอเลขมึงเลยเด้อนี่เลขมันที่ออกยุคโกกไม่นี่ล่ะนี่ยุคโกกเพิ่นนี่ล่ะ
กูออกก็ตามแท้
เอาเมื่อวานนี่ไม่ไงบุญมาขอเราได้เก็บแปด
เออ
ก็ถือคนเรียกล่าว่าหัน นี่มันที่ออกยุคโกกนี่
ว่าไงแม่ไอ้ตัวเงินคน
นี่เลขอันนี้ แต่ว่าเจ๊ โอ้เออไปใส่ละกัน
เออจะพึ่ง
พูน
ฮะ
ทั้งพูน
เอาแล้วไปยัง
มันไปแล้ว
ว่าอีเจ๊ ป้าอีพิษกว่าในตัวเอาเงินกูตัวมาไหนเนี่ย มีกูขึ้นเสียลูกเขาคักแต่ว่า
ตัวกักตัวแม่มึงอะไร
มีมึงเอาสิเกลียดตัวไม่เกลียดตัวไม่ก็ได้ อันนี้ ยังยังวะ
ไม่ได้ตัดกู
ตัวนั้นซัดเมียมึงจะได้มาดังควายเถอะ ปอบสูตรมึงเอ้ยผู้ใดล่ะโทษมา ผู้ใดล่ะโทษมา
เนี่ยกูโทรมา
ฮะ
เนี่ยกูโทรมา
รับรับรับหัวมันหัวมัน เฮ้ยหัวมันมันก็หูจักดอกว่ามึงอยู่นี่
ฮัลโหลครับเวลาแค่เรา
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
เอาเชิญเจ้าอยู่ใส่เดี๋ยวนี้
ดูปลาอยู่ข้าไปแล้ว
เอามาเอางัวกินนะนะไปยังสามารถจะไปคว้าเลขแล้วเขาคนนั้นยังทราบว่ากูไม่บอกเลขมานั่นมา
ปล่อยข้ากันไม่ตัวจะไม่อยากเอาเลยกระเบื้องยังเขาเอง
อ้าว มึงเสียสิมาขัดวางกูใจบ้านนี่กูบอกเอามางัวมากินนะมึงก็มาเราไปยัง
โอ้ยตายเราช่วยมันก็คิวมันเราขอว่าคือเราจะมาดอกเที่ยว
ก็น่าสิไปแล้วเดี๋ยวนี้กูสิไปเดี๋ยวนี้มึงก็มาพาเขามาเด้อได้กูศูนย์กูอยากพ่อเอาดิ
เออ
เออเสื้อซ่าซ่ายุ่นละ
ผู้ใดมา
มันศูนย์ไหน
เฝ้าเฝ้าเฝ้าจับเข้ามาเลยกูสิไปรับงานแท้มึงอย่าปากกระติกเนี่ยว่า
บอกม่วงกับจักบ้านอยู่ใส่ตัวศูนย์ ภาษาผัวซื่อๆผู้ใดดูดนมกูถือว่าเป็นลูกกูเบิดนี่แม่
ไปไง
กูเหยียบข้อเอาดิ เพราะยายเมียไปไหนรถเจ็บมือด้วย
อันเจ้
เออ
เจ้าไม่ยังนี่
โอ้ยอันหนูว่าจะมาขวาเลขทุกโกบักม่วง
โอ้ยอย่าว่าหนูถอดสันทอค่อยสู้
กระนูนตัวนะ
มาขอเลขเจ้าไหนอันเจ้าที่เพิ่นหนีเมื่อแล้วไปเจ้าเมื่อมืออื่นเจ้าจังมาดอกไปไป
บ้ากูจะขวามือนี่เข้ามามือนี่มันชิวแห้ง
คิวจังไก่เจ้าที่เพิ่นเมื่อแล้วขอสิเมื่อบ้านแล้วนี่ไปไปเมื่อเมื่อ
อ่ะมึงก็สิรู้จักว่าเต้าทีเพิ่นเมียบัด
เอาเพิ่นโทรบอกข่อยบางนึงว่าเจ้าที่เมื่อแล้ว
บ้ากูจะขวามือนี่
โอ้ยขอจะได้ขาไข่เพิ่นเอาแพงทะลี
เอาเท่าไหร่
เฮ้ยกูมาขอวังหนึ่งเพิ่นให้วังห้าพันนี่ล่ะ
ห้าพัน กูฮอดมือหนึ่งกูมักจะบอกเลขกูถือมาแม่เนาะ
โอ้ยมือหนึ่งกับบ่มีดอกไปมืออื่นจังมาไปมันคำแล้วไปไปเมื่อเมื่อเมื่อไป
โอ้ยบ่เมียดอกกูท้อเอาเงินมาขวากูจะบาทก่อน
เอามาตั้งว่าแต่จื้อเจื้อ มันติดโทษแล้วคือจื้อมันจะปากรับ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 
นั่นแหละแม่มันแต่เสียงโทรศัพท์ที่อยู่รอนี่ฮะนี่
ฮัลโหลถามแม่เอง
ฮัลโหลเจ้าชายยังนี่กูมาสู่แน่แต่กูจะเอาเงินนี่เงินมาป้ากูจะไปขวาเลขเขานี่
อยู่โคกม่วงเนี่ยโอ้กูอยู่ปลาอยู่ข้า
พวกม่วงใส่บานโอ้นปลาอยู่ข้าใส่บานนี่
ข้าหลักพูด
ฮะ
อันกะพีบันกะพี
มาทางไหน
มันวัดกะพุ่นละ
เอามึงอยู่ใส่กันแท้เจ้านี่
บันกะพี
มาทางไหน
กะพุ่น
โอ้ยหาหมกมือจะควักขวาหน้าขวาหลังกูข้างข้างพี่อยู่
ไปหยังไปต่อเขาแม่งอีกเรา
ว่าจะเอาเงินไปขวาเลขน้ำต้นจะนอ
เอาหลายไปไหน
เอาห้าพัน
อาที่เข้าหลายแท้
โอ้ย
เอาเสียงขึ้นเป็นลูกไก่ไก่
ซื้อน้ำเสียงความรักสิแตกอย่างนี้
เอามาแต่เอาเอาที่บ้านนี่ก็เท่า
ฮะ
เขาต้องมาเราขบานเนี่ยจ้ะ
ว่ามาได้สมาวัดมองมาแล้วเดี๋ยวนี้
ไปเสียดายเงินเลยเคยโอนให้พี่บอก
ฮะ
มันมาไม่เงินในบัญชีเคยเมื่อแล้ว
โอ้กูมาศูนย์แต่บ้านนี้ บ่ยังก็สิเบิด
เล่นไฮโลเสียวัน
โอ้ยผลิตนักจะแตกที่หยัง
ก็ตอนเป็นไพ่เนาะ
ตัวมันเลยตัวมันเลย
ตัวอยู่กูตัวอยู่
แม่ตัวกูกูได้ยินเบิดหลายแม่ตัวเป็นหยัง แม่ไม่ใส่หลังนี่
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เออ
ฮัลโหลคือเป็นยุคใกล้ๆกูมาได้ที่ อันเท้า
เออ
มึงไม่ใส่ก็เดี๋ยวนี้
อยู่ต้นม่วงโอ้ให้ตุ๊กไปอยู่ข้า
คือเป็นเสียงไกลๆอันยุค่าอันอ้วนก็บอกม่วงอันใส่ภูปลาแดงๆจี
เออ
โอ้ย ทุมาตายยังอยู่นี่บ้านนี่
โอ้ยไป เอามาตัดไป
ป้าโถ มันตัวกูว่ามาตัดไปงาอยู่ข้าต้นอยู่ข้าบ่แมนก็บ่ได้แจ้รอกกูไปบ้านมันลักสุดกูมาใส่ก็บ้านนี่ อันเธอ
เออ
มึงเคยตายจักเทียบอล
บ่
มึงไวมาหากูมึงกันน่ะ
ไว้ทางไหน
ไวทางขวาออกมาทางซ้ายเนี่ย <laughs> ทำไมนางเถา กูว่าอยู่ ชุดกูไปใส่แล้วชุดสีแดงว่าสั่น มึงว่าการตายเป็นการพักผ่อนเหรอ เฮ้ยพิษไปเลยละเท้า มันขาดไปนี่ก็ได้ ว่าสูตรหลายเข็ม
อัดสู้ๆให้ทีมงานตลกนะครับขอบคุณครับเล็กๆน้อยๆจากหมอลำเสียงกังวานมอบเป็นความสุขให้พี่ให้น้องแฟนเพลงพี่น้องผู้มีเกียรติครับนำช่วงเวลาต่อจากนี้ขอนำพาทุกท่านมาพบ